สวัสดีครับ ลายสาระนะครับ สาระน้อยๆโม้เยอะๆนะครับผมก็ วันนี้มาชมพระที่เขาเรียกดูยากนะฮะ <laughs> ดูยากนะครับแต่คนดูเป็นแล้วเขาเป็นเซียนแล้วเขาก็ดูง่ายนะฮะแต่เราไม่ใช่เซียนแล้วก็ดูยาก นะครับ อ่ะนะครับผมพิมพ์นี้นะฮะ หลายท่านคงจะเจอนะครับไปเดิน สนามที่ไหนนะฮะก็ต้องเจอพระพิมพ์นี้นะฮะเออมือดำไปหน่อยนะ <laughs> เพราะว่า ผมไป ไอ จับถ่าน ถ่านนะมันติดซอกเล็บนิดหน่อย นะฮะอ่ะ นะครับถ้าไปเจอสนามไปเดินสนามที่ไหนนะครับเรามักจะเจอพิมพ์นี้บ่อยๆโซนเนื้อสีขาว นะครับ ขาวๆเนื้อเหมือนสมเด็จนั่นแหละนะสมเด็จวัดระฆังนั่นแหละนะพิมพ์ทรงก็จะประมาณนี้นะครับใหญ่เล็กนะครับพิมพ์รัศมีอย่างเงี้ย จะเจอกันบ่อยๆนะครับอันนี้ก็ อ่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพระ หลวงปู่เผือกนะครับพิมพ์ขุดสระ พิมพ์ขุดสระ ทำไมถึงเรียกว่าพิมพ์ขุดสระนะก็แจกแจกเพราะว่าประชาชนหรือ อ่า ชาวบ้านนะครับที่ไป ขุดสระช่วยท่านนั่นแหละใช่ไหมถึงจะเรียกว่าพิมพ์ขุดสระถ้าจำไม่ผิดนะเออพิมพ์ขุดสระ นะครับก็แจกในการขุดสระนั่นแหละนะครับแจกชาวบ้านนะครับ เป็นพระพิมพ์ที่กดทำด้วยมือ นะครับแล้วก็ เป็นพิมพ์โบราณจะดูยากหน่อยเพราะว่าจะไม่ค่อยมีตำหนิอะไรให้เราได้ดูนะครับก็จะเป็น ดูยากเขาบอกให้ดูเนื้อเอกลักษณ์พิมพ์เออดูเอกลักษณ์พิมพ์แล้วก็ดูเนื้อนะครับเนื้อจะแน่นปึกปักเออ เนื้อแน่นปึกปักดูสิแน่นปึกปักไหมนะฮะนี่ส่องเข้ามาปุ๊บ นะครับอันดับแรกเป็นอย่างไรเห็นเนื้อแล้ว เห็นเนื้อแล้วนะครับ อ่ะเห็นเนื้อแล้วอยากจับหรือวาง นะครับเห็นเนื้อแล้ว อยากจับหรือวาง นะครับผมนี่ ลักษณะอย่างนี้เนาะเอ๊ะกล้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ ขยับกล้องหน่อย อ่านี่ ลื่นจังอ่ะโอเค นะครับเห็นเนื้อแล้ว นี่ เห็นเนื้อแล้วอยากจับหรือวางนะฮะเห็นเนื้อแล้วเห็นพิมพ์แล้วอยากจับหรือวาง ส่วนตัวผมเนี่ยนะฮะ เห็นแล้วก็อยากวางเลย <laughs> นะฮะผมเห็นแล้วก็อยากวางเลย นะครับก็ ตามลักษณะเนื้ออย่างเงี้ย นั่นแหละถ้าเราไปเจอนะครับผมลักษณะเนื้ออย่างเงี้ยนะฮะก็จะดูแบบเออมันก็ยากจริงๆนั่นแหละนะครับแต่ว่าเนื้อแบบเนี้ยเราจะเจอทั้งเป็นพระสมเด็จประภาประภาประเภทเนื้อผงพุทธคุณต่างๆเราจะเห็นเนื้อโซนนี้นะครับเนื้อแบบเนี้ยส่วนมาก จะเป็นพระสนามกันนะครับพูดง่ายๆคือเป็นพระเก๊กันนะครับแม้กระทั่งพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหม หลวงปู่เผือกนะครับหรือพระที่เป็นเนื้อผงต่างๆนะครับแม้กระทั่งไอ้ กุทับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็วัดพลับเออวัดพลับวัดอัมพวานะครับถ้าเนื้อโซนอย่างนี้เนื้ออย่างนี้ก็ เก๊นะครับเป็นพระเก๊เพราะว่าเนื้อจริงๆเนื้อจริงๆเนื้อแน่นก็จริงแต่ว่าลักษณะเนื้อนี่จะมีคราบต่างๆจะมี อ่าเขาเรียกอะไรมี เนื้อมันจะฟูอ่ะ นะฮะคล้ายๆว่าเนื้อมันจะแบบแน่นไม่ได้คือไม่ได้เป็นลักษณะ อ่า อะไรอย่างนี้ไงจะเป็นอีก คือมวลสารอะไรอย่างเงี้ยมวลสารก็เยอะแล้วก็ มวลสารก็ต้องมีเออไม่ใช่ก็เยอะมวลสารก็ต้องมีแล้วก็ลักษณะเนื้อมันจะไม่ได้ไม่ได้แน่นจนอะไรขนาดนี้ นะฮะแน่นแต่ว่ามันจะมีความเขาเรียกอะไรความหนึบเออ จะมีความหนึบ นะฮะความหนึบความนุ่มสบายตาอยู่ไม่กระด้างพูดง่ายๆไม่กระด้าง นะฮะเนื้อจะไม่กระด้างพิมพ์จะไม่กระด้างเหมือนอย่างนี้นะฮะอ่ะนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ขุดสระเล็ก หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับแต่ว่าเป็นงานเก๊สนามอนุบาลแต่ว่าก็ไม่ถือว่าไม่อนุบาลนะมันยังมีเก๊ที่แบบ เก๊ที่แบบดูง่ายกว่านี้อยู่อันนี้ยังดูแบบก้ำกึ่งนะสำหรับคนที่ไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ได้ไม่ได้ แม่นเรื่องผงจริงๆนี่นะมีสิทธิ์ที่จะ มีสิทธิ์ที่จะเผลอไปเช่าได้ นะครับผมอืมนี่ นะครับจะดูแบบ จะเกาเออจะเกาไม่เกานะฮะจะแท้ไม่แท้ยึกยึกยักยักอะไรอย่างเงี้ยพระลักษณะอย่างเงี้ย นะถ้าในสนามพระเนี่ยพระลักษณะอย่างเงี้ยจะเกาก็ไม่เกาจะเกาจะไม่จะใช่ไม่ใช่เออเป็นพระยึกยึกยักยักเนี่ย นะฮะ ก็จะเอ่อก็จะเป็นเป็นพระที่เขาเรียกอะไรมีการหมุนเวียนได้ง่าย เนื่องด้วยว่า เอ่อ เจ้าของพระเนี่ยนะฮะเขาก็ไม่ได้ขายแพงเออเจ้าของแผงก็ไม่ได้ขายแพงนะขาย อ่าหลักสิบเออหลักสิบหลักร้อยนะครับห้าสิบบาทสามองค์ร้อยสี่สิบห้าสิบบาทหรือร้อยหนึ่งสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้คนเนี่ยนะฮะอ่าติดตัดสินใจได้เร็วเพราะว่าก็เรียกว่าอะไรนะเผื่อฟุก <laughs> เผื่อฟุก นะฮะก็จะเจออย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จบ้างพระ อะไรบ้างพระพระวัดพลับบ้างนะครับก็จะเจอเนื้ออ่าเขาเรียกเนื้อลักษณะอย่างนี้กันเยอะในสนามพระในจอมยุทธโต๊ะแดงบ้างอะไรบ้าง เจอกันได้ทั่วๆไปนะครับแต่ก็ มีใครมองแท้บ้างนะครับเออผมไม่ได้ว่าแท้นะนะครับนี่เป็นพระเก๊ ทำไมถึงเก๊เพราะว่าถ้าของแท้ก็ ก็เรียกว่ากันที่หลักหลายหมื่นนะครับราคาหลักหลายหมื่นแล้วก็ อ่าเกือบเกือบแสน นะสวยๆก็ต้องมีเงินแสนนะครับสำหรับพระเครื่องหลวงปู่เผือกประสบการณ์ดีนะครับเก่งในทางคุ้มครองนะครับ พุทธคุณออกไปทางคุ้มครองนะครับมหาอุดนะฮะมหาอุดหยุดกระสุนนะครับมหาอุด ก็ต้องหลวงปู่เผือกนะครับแล้วก็ มีประสบการณ์นะครับทางด้าน สงครามอินโดจีนนะครับแล้วก็ เยอะแยะนะครับประสบการณ์นะครับแล้วอย่างหนึ่งคือหายากนะครับหายากดูยากนี่แหละไอ้หาไม่ไม่ได้ยากนะแต่มันดูยาก เออดูยากแม้กระทั่งแบบว่า ไปซื้อแบบ ที่มีบัตรรับรองเออที่มีบัตรรับรองอ่า บัตรรับรองแท้ไม่แท้เนี่ยก็ยังแบบเออ <laughs> ยังยัง ยังแบบว่ายังมีความสงนชงนสงสัยในตัวอยู่สำหรับคนที่ เนาะคนที่ไม่เป็นเนาะเพราะว่ามันเนื้ออย่างนี้มันมันตัดสินใจยากนะครับเขาบอก เออมันจะเป็นเนื้อที่มีกระดาษสาผสมไหมของหลวงปู่เผือกเนี่ยนะครับเนื้อจะเป็นหลวมๆหน่อยอ่ะ จะหนึบๆจะเป็นหลวมๆหน่อยจะไม่จะไม่แน่นเป๊ะแน่นอัดแน่นเป๊ะอะไรขนาดนี้นะครับนี่ แต่ก็ทำมาได้เขาเรียกอะไรนะ ทำมาสภาพเนี่ยนะฮะ ได้ อ่าเขาเรียกอะไรได้ใกล้เคียงนะฮะได้คือยังไม่ได้ใกล้เคียงหรอกก็คือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือว่าเก๊ได้ ได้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 เนียนเออไม่ใช่ได้ได้ดีพอสมควรอ่าได้ดีพอสมควรทำให้คนที่เช่าเนี่ย นะฮะเกิดความอ่า ลังเลหรือเกิดความผิดพลาดในการเช่าหาได้นะครับเอาใครมีแบบนี้ นะใครมีแบบนี้ผมไม่ได้รับเช่านะ <laughs> ผมไม่ได้รับเช่าพระทุกรุ่นไม่ได้รับเช่านะฮะ <laughs> ไม่ต้องอถามผมว่าเช่าไหมนะฮะผมก็แค่คนทำคลิป ธรรมดาเฉยๆนะครับทำคลิปวิดีโอเล่า เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปนะครับไม่ได้อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เซียนที่มาตั้งโต๊ะรับซื้อนะครับผมเป็น ผมเป็นคนธรรมดานะครับแต่ว่า ชอบเดินสนามพระแค่นั้นเอง <laughs> เจออะไรก็จับมาโม้ไปตามภาษีภาษาดูไปนะเป็นอะไรเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันไปนะครับนี่ เห็นไหมฮะเนื้อเนี่ยนะฮะเนื้อของหลวงปู่เผือกเนี่ยนะครับก็จะมีแตกลายงานะครับไม่แตกลายงาก็แล้วแต่สภาพการเก็บแล้วแต่สภาพอ่ามวลสารหรือเนื้อหรือการเก็บเนี่ยในแต่ แต่ละครั้งหรือแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเนื้อก็มีทั้งแตกลายงาแล้วก็ไม่แตกลายงา นะครับแล้วก็ อ่า เขาเรียกอะไร สภาพการเก็บไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูความเก่านะครับดูความเก่าดูความเป็นธรรมชาติเนื่องด้วยว่าเป็นพระโบราณนั่นแหละ เป็นพิมพ์โบราณนะครับมันก็เลยแบบจะเออไม่รู้ว่าจะยึดยังไงเขาบอกว่าให้ยึด ถ้าเป็นเอกลักษณ์พิมพ์ก็เป็นแบบนี้แหละนะครับแต่ก็มีรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเขาเรียกการสร้างการกดพิมพ์ลักษณะขอบเออลักษณะขอบ ต้องปิ้นไหมเออขอบปิ้นเออ นะครับก็มีทั้งพิมพ์ที่กดลึกกดตื้น สภาพการใช้ที่แบบผ่านการใช้การสัมผัสมาเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะทำเป็นแบบ โอ้นะเขาก็จะทำเป็นแบบ อ่าเหมือนกับเหมือนกับการผ่านการใช้มาเนื้อจะเป็นมันๆนะฮะพระพระพระหลวงปู่เผือกเนี่ยนะฮะถ้าผ่านการใช้หรือผ่านการสัมผัสมาหรือถ้าผิวเปิดมาเนี่ยเนื้อจะเป็นมันๆเหมือนลักษณะอย่างนี้แหละ นะครับเนื้อจะเป็นมันๆเหมือนอย่างนี้แหละนะทำให้ทำให้ดูยาก ดูยากนะอันเนี้ยยังดูแบบก้ำกึ่ง ยังดูแบบจะแท้ไม่แท้อยู่เลยนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วก็เกนั่นแหละถ้าเนื้ออย่างเงี้ยเพราะว่าผมเคย ผมเคยไปดูพวกพระสมเด็จพระเก๊ต่างๆที่เป็นเนื้อผงอ่ะส่วนมากจะเป็นแบบเนี้ย แม้กระทั่งพระวัดพลับอ่ะ พระวัดพลับพระ อ่าอ่ากุวัดลังสีเอ่อวัดลังสีแล้วก็พระ อ่าอะไรอีกอ่ะนะฮะที่วัดอัมพวาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนื้อที่เป็นเนื้อโซนผงพุทธคุณเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยพระเก๊นะครับผม อ่าเพราะว่าของแท้มันจะ เขาเรียกอะไรมีความ เก่านะครับมีร่องรอยการ เขาเรียกนะร่องรอยการเกิดการย่นการยุบการ อะไรมาเหมือนกันแต่อันนี้ก็ ไม่ได้เขาเรียกนะไม่ได้มีตรงนั้นนะเป็นพระที่ ตั้งใจเลียนแบบขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้เครื่องในการในการในการทำพิมพ์นะฮะ ไม่ได้ใช้เครื่องเครื่องเรียกอะไรไม่ใช่ไม่ได้ใช้เครื่องจักรในการกดพิมพ์นะครับก็ใช้คนนี่แหละ ในการ กดพิมพ์ค่อยๆกดมานะครับก็ค่อยๆทำมันก็เลยเป็นเหมือนว่าเป็นเหมือนว่า เป็นงาน handmade หรือเป็นงานที่มือทำเองนั่นแหละนะครับเพราะว่าลักษณะบล็อกลักษณะการเนี่ยมันจะมีรอยบุดรอยเบี้ยวรอยเรียกกดปุ๊บใช่ไหม กดปุ๊บอย่างเงี้ยเออนะฮะมือไปจับฐานไม่ใช่เลยหรอกนะ <laughs> อย่าแซวเรื่องมือเรื่องเล็บนะ <laughs> ลืมเล็บมันสั้นอยู่แล้วแต่ว่าไปจับถ่านปิ้งปลานะฮะปิ้งปลาเออเนี่ยจะกดปึ๊กใช่ไหมฮะแล้วก็จึ๊กอย่างนี้แล้วก็ ปึ๊กขึ้นมาอย่างนี้ไงนี่เห็นไหม จะเป็นลักษณะอย่างนี้ไงก็จะใช้มือนี่แหละเนี่ยตรงนี้ยังมีรอย รอยมือที่เขาจับลักษณะอย่างเงี้ยกดปึ๊ก กดปึ๊กนี่เห็นไหมแล้วก็จึ๊กแล้วก็เอาขึ้นมาอย่างนี้กึ๊กนี่ นะฮะก็เลย อ่าเป็นการทำทำมือนั่นแหละปลอมด้วยมือนั่นแหละนะครับไม่ได้เครื่องจักรหรอกแต่ว่าเนื้อหามวลสารเนี่ยมันยังไม่ไม่ได้ถึงนะครับเนื้อหามวลสารยังไม่ได้ยังไม่ได้เก่าถึงนะครับเพิ่งทำมา เนี่ยก็น่าจะเก่าเขาเรียกนะการเก๊มาหลายปีแหละนะฮะเก๊มา สี่ห้า ปีแหละลักษณะเนื้ออย่างเงี้ยนะครับ เนื้อที่มีเก่าบ้างดูเป็นเก่าๆเนี่ยเขาจะใช้ หนึ่งก็คือเก่าเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกเก๊มานานนะครับสองก็คือใช้นะครับใช้ผงเนี่ย ใช้พระผงแท้เนี่ยนะฮะใช้พระผงนะครับใช้พระพระแท้ๆเนี่ยที่เป็นพระผงเนี่ยนะฮะมาบดนะฮะมาบดแล้วก็มากดพิมพ์ทำขึ้นใหม่ทำให้เนื้อหามวลสารเนี่ยคือสมมติว่า พระที่เป็นโซนพระที่เป็นโซนอ่าเนื้อเดียวกันกับหลวงปู่เผือกอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมีพระอะไรบ้างที่มีเป็นเนื้อโซนอย่างเงี้ยเขาก็ไปเอาพระที่ราคาถูกนะที่ราคาถูกแล้วเนื้อโซนประมาณเนี้ย เขาก็จะไปเช่าแบบนั้นมานะพอเช่ามาแล้วเนี่ยก็ทำการมาบดมาบดแล้วก็ถอดพิมพ์อ่าถอดพิมพ์ถอดพิมพ์แล้วก็มากดใหม่ทำให้เนื้อเนี่ยส่องยังไงก็แท้ <laughs> เนื้อแท้ไปจับไปจับพลังงานไปจับพุทธคุณเนี่ย เออให้คนที่มีสมาธิจิตเนี่ยจับพลังเนี่ยก็ยังจับพลังได้เพราะอะไรเพราะว่าเขาใช้ใช้พระผงแท้ นะใช้พระแท้เนี่ยมาบดแล้วก็มากดพิมพ์ใหม่นะครับดังนั้นนี่ประเภทพระสมเด็จประเภทพระผงที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเป็นอะไรที่ โอ้โหตัดสินใจยากนะครับเออดูยากแต่ว่าถ้าได้พระเก๊ นะถ้าได้พระเก๊แต่เขาใช้ใช้ผงพุทธคุณเนี่ยเออใช้ใช้พระผงที่ที่แบบเป็นของแท้แล้วว่าราคาถูกเนี่ยนะฮะที่ไม่มีราคาแต่เป็นพระแท้นะมาบดแล้วมากดใหม่เนี่ยถ้าเราได้แบบนี้มาถ้าเราจะแขวนเออมันก็มีพระพุทธคุณอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นพระแท้เพราะว่าพระที่ประเภทผงพุทธคุณเนี่ยที่เขาลบผงที่เกจิอาจารย์ลบผงเกี่ยวกับการ อะไรขึ้นมาเนี่ยเสกขึ้นมาเขาเสกเป็นผงมาก่อนเนี่ยนะฮะแล้วก็ทำให้แบบมีมีความศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่เป็นผงอยู่นะฮะแล้วก็มากดเป็นพิมพ์แล้วก็ปลุกเสกสำทับอีกทีนะฮะแต่ว่าด้วยความเป็นมวลสารเนี่ยก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่เดิมอยู่แล้วนะครับทั้งให้ทั้งให้เนี่ยทำให้เนี่ย หลายๆเหตุการณ์ใช่ไหมฮะคนที่เขาแขวนพระเก๊เนี่ยเอ๊ะทำไมมีประสบการณ์ใช่ไหมสังเกตไหมเออเอ๊ะทำไมพระเก๊แท้ๆทำไมมีประสบการณ์เออทำไมแบบแคล้วคลาดทำไมเออไม่เป็นอะไรทำไมนู่นนี่นั่นเพราะว่าเขาคำเก๊เนี่ยเขาใช้เขาใช้ผงพระแท้ เออใช้ผงพระแท้นะฮะที่ที่ผิวที่เรียกที่ที่เนื้อเนี่ยคล้ายกันกับพระหลักที่ราคาแพงเนี่ยนะฮะ มากดพิมพ์เออมาบดแล้วมากดพิมพ์ใหม่ทำให้พระปลอมองค์นั้นนะฮะมีพุทธคุณ อ่าพอได้เรียกพอได้คุ้มตัว คนคนที่แขวนได้อะไรประมาณนั้นนะก็เลยมีอย่างนี้อยู่นะฮะบางคนก็เลยเออเจอแบบนี้ของปลอมก็ขลังเหมือนกันอะไรก็เพราะว่านี่แหละฮะเขาไปได้พระปลอมที่ใช้ผงพระแท้ๆในการมา มากดพิมพ์นั่นแหละนะครับอืมก็ <laughs> นานาจิตตังเนาะเพราะว่ามันก็มีหลากหลายวิธีในการทำเก๊ไง มีหลากหลายวิธีในการทำเก๊แม้กระทั่งแม้กระทั่งว่าทองคำแท้ๆเนี่ยนะฮะทองคำแท้ๆเนี่ยก็ยังเอามา เอามาทำเป็นพระเก๊เลยใช่ไหมฮะเออทองเนี่ยแท้แต่พระในเก๊เคยได้ยินไหมไม่ใช่กรอบทองแท้แล้วพระเก๊อันนี้ก็ก็อีกประเด็นหนึ่งนะแต่ว่าเนื้อทองคำเนี่ยนะฮะทองคำแท้ๆเนี่ยมากดพิมพ์ใหม่มาทำพิมพ์ใหม่เนี่ยนะมามาปั๊มมาปั๊มเอาเหรียญใหม่เนี่ยก็เป็นทองคำแท้เนี่ยแต่ว่าพระเนี่ยเก๊ก็ยังมีเยอะแยะนะครับดังนั้นเนี่ย นะครับทำง่ายกว่าทองคำเนี่ยก็คือเอาพระผงเนี่ยที่แบบว่า พระผงที่ว่าเป็นแท้ๆที่อยู่ในยุคเดียวกันกับพระเกจินั้นๆแต่ว่าไม่ได้รับความนิยมนะแต่ว่าไม่ได้รับความนิยมอ่าหรือว่ายังไม่ได้เออเออยังไม่เป็นราคาอะไรเงี้ยเอาภาพแบบอย่างนั้นอ่ะมาบดนะฮะแล้วก็มากดพิมพ์ที่ที่อ่าที่เป็นพระหลักหรือพระที่มีราคาแพงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการเก๊หลายวิธีนะครับแต่ว่า <laughs> ก็เนาะนะครับก็ค่อยๆดูกันไปเอานะมันก็มีหลายวิธีนะครับอืมนะครับนี่ผมไม่ใช่คนทำพระเก๊นะแต่ฟังเขาเล่ามาอีกทีเพราะว่า มันก็มีการเก๊กันหลายฝีมือนะครับอันนี้ก็เป็นเก๊นั่นแหละนะครับเจอได้ทั่วไปเนื้ออย่างนี้นะครับเนื้ออย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าทำได้ใกล้เคียงทำได้เหมือนว่าเนื้อมีเวลาจับน่ะ เวลาจับอะไรมีความมันนะครับมีความแน่นนะครับมีความแน่นมีความมันของเนื้อคล้ายๆว่าทำมาเหมือนกับโดนสภาพผ่านการใช้มาเห็นไหมฮะ พิมพ์เป็นตื้นๆ นะครับจะทำให้ดูเหมือนว่าผ่านการใช้มาผิวเปิดด้วยนะครับก็ประมาณนั้นเนาะเอามีใครดูแท้บ้างครับส่วนตัวผมดูไม่แท้นะ นะครับอันนี้ก็เป็นพระเก๊เหมือนหนึ่งพระเก๊ฝีมืออีกอันนึงเนาะนะครับที่เราสามารถเจอได้ทั่วไปแล้วก็อาจจะหลงทางเออหลงทางเสียเวลาหลงคันนา เออหลงคันแท้นะขั้นเบ็ดหาย <laughs> หลงคันนาเออเบ็ดตกปลาหายนะฮะเออนะครับก็เช่าหาก็ระมัดระวังกันนะครับผมอ้าวโอเคนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ